วันที่ 10 มิถุนายน เวลา 19:46 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร กาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 51 SEA of Love ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย คอนเสิร์ตที่ถ่ายทอดพลังรัก ความสามัคคี และความกล้าหาญของลูกทะเลแห่งราชนาวีไทย ผ่านเสียงดนตรีจากวงดุริยางค์ราชนาวี และศิลปินชื่อดัง อย่างเบิร์ดธงไชย แอมเสาวลักษณ์ นันทิดาแก้วบัวใส และจารุวัฒน์เชี่ยวอาราม ทั้งยังมีบทเพลงคลาสสิกระดับโลก และบทเพลงเฉลิมพระเกียรติ ตามรอยความดี และสดุดีจอมราชา เพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่พระมหากษัตริย์ไทย รายได้ทั้งหมดถวายโดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุนสภากาชาดไทย